เท่านั้น เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปครับพี่น้องครับพบกับเจ้าของนโยบาย เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นนักคิดนักเขียนเป็นอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนแรก วันนี้ขอเชิญพี่น้องชาวสิงห์บุรี พบกับดร.สุชาติ ธาดาธำรงเวชครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับ โอ้มากันมากมายเลยนะฮะ ข้างหน้าเขาจะให้ร้องเพลง วันนี้กฎหมายเลือกตั้งเขาไม่ให้ไม่ให้ร้องเพลงร้องเพลงไม่ได้ เอ่อก็เพลงอย่าดูหมิ่นชาวนาเป็นดั่งราศี อ้าวขอเข้าเข้าเรื่องนะ วันนี้เนี่ยประเทศเนี่ยมีปัญหาอยู่สองเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่ใหญ่มากก็คือที่แม่ทัพเรือเราเนี่ยพยับปั้นเกต สู้มาตลอดเวลาขอรับดอกไม้หน่อยนะครับ เรื่องใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องของความไม่ยุติธรรมสองมาตรฐาน ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ใกล้จะถึงวันเลือกตั้งแล้ว เราจะต้องแสดงให้เห็น ให้คนที่มี เขาเรียกว่าเรียกว่าพวกขุนนาง พยัพเรียกพวกอมาตย์นะฮะ ให้เห็นว่าต่อไปนี้เนี่ยจะต้องอยู่ร่วมกัน โดยมีกฎหมายมาตรฐานเดียว เรื่องนี้เพียงเรื่องเดียวเนี่ย ก็ทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี้เนี่ย ต้องเลือกพรรคเพื่อไทยแล้ว วันนี้เนี่ยอยากจะฝากพี่น้องประชาชนให้ได้ทราบว่า ในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ย ฝรั่งเวลาเขาเข้ามาลงทุนในเมืองไทยเนี่ยเขาขอขึ้นศาลฝรั่ง เป็นเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย กฎหมายเราไม่ค่อยจะดี พอมาช่วงนี้เนี่ยกฎหมายเราใช้ได้ ปัญหาก็คือฝรั่งขึ้นศาลฝรั่งอีกแล้ว เป็นเพราะว่าผู้ตัดสินเนี่ย มีความลำเอียง มีความไม่ยุติธรรมสองมาตรฐาน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งนะ ที่พวกเราพรรคเพื่อไทยเข้าไปเนี่ย เราจะแก้ไขปัญหาความไม่ยุติธรรม เอาไหมฮะเนี่ย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับจำอุดมการณ์ของพี่น้องไว้ ว่าเราจะต้องขจัดปัญหาความไม่เท่าเทียมกันความข้องคับทางจิตใจเนี่ยให้หมดไป ภายในสมัยรัฐบาลประชาชนชุดที่จะมาถึงครับ อ่าเรื่องที่สอง เนื่องจากปัญหาของระบอบขุนนางเนี่ย ก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย มีฐานะยากจน เป็นเพราะว่าเป็นระบอบที่มองพี่น้องประชาชนเหมือนคนรับใช้ เห็นภาพไหมฮะ รัฐบาลที่เป็นรัฐบาลขุนนางเนี่ย จะมักจะโกงประชาชนนะ แล้วก็เอาเงินมาซื้อเสียงประชาชน บางครั้งก็ไล่ทำร้ายประชาชนด้วยใช่ไหม วันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคเดียว ที่เป็นพรรคของประชาชน วันนี้พรรคเพื่อไทยจะต้อง แสดงให้เห็นนะฮะ ผมเองเป็นคนหนึ่งที่จะสัญญากับพี่น้องประชาชนว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทย จะไม่โกงประชาชนครับ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะไม่เอาปืนมาไล่ยิงประชาชนนะ เรื่องต่อไปคือเรื่องทางด้านเศรษฐกิจครับ ห้าปีมาแล้วหลังจากการปฏิวัติเนี่ย เศรษฐกิจเราแย่ลงไปมากมาย เพราะฉะนั้นเวลาเรามาเป็นรัฐบาลเนี่ยภายในสามเดือนแรกเนี่ยนะครับ เราจะทำนโยบายลดรายจ่าย สามเดือนถัดไปเพิ่มรายได้ แล้วก็สามเดือน ที่สามนี่ก็ขยายโอกาส นโยบายลดรายจ่ายที่สำคัญ มากๆเลย นี่ไปพูดมาหลายที่แล้วไปเชียงรายเชียงใหม่พะเยา อุดร ร้อยเอ็ด ก็คือ พี่น้องที่เป็นหนี้สินเนี่ยไม่เกินห้าแสนบาท รัฐบาลพรรคเพื่อไทย จะจ่ายดอกเบี้ยแทนให้สาม บางคนเห็นชัดเจนเป็นระบอบอำมาตย์กับไพร่ เราจะอยู่ในระบอบอำมาตย์กับไพร่ต่อไปไหมครับเนี่ย แล้วเราจะก้าวต่อไปกับรัฐบาลปัจจุบันจะก้าวต่อไปไปทำอะไรล่ะครับเป็นไพร่ต่อหรือยังไง นี่ รัฐบาลปัจจุบันนี้ก็บอกว่าให้ก้าวต่อไปกับเขาหนึ่งก็คือก้าวต่อไปเพื่อซื้อไข่ชั่งกิโลเอาไหม อันต่อมาก็คือก้าวต่อไปเพื่อเข้าคิวซื้อน้ำมันปาล์มราคาเจ็ดสิบบาทเนี่ยเอาไหม แล้วจะก้าวต่อไปทำไม แล้วก็มีบางคนนี่ลอยหน้าลอยตามมาพูดเหมือนไม่ได้ไปฆ่าใครมา เห็นไหมนี่ก็คือรัฐบาลขุนนางทั้งหลายอ่ะที่เขาเป็นกันอย่างนี้ครับ อ้าวเรื่องที่สอง เรื่องที่สอง ก็คือ เราเครดิตพี่น้องเกษตรกร เดี๋ยวดรสุรสารผาสุขเรื่องคนนี้นะคนนี้เบอร์หนึ่งอ่าชูขึ้นชูขึ้น บัตรเครดิตพี่น้องเกษตรกร ยังไงก็เรียกสุรสารไปนะเนี่ยผมก็ผลักดันเขาเต็มที่เลยเนี่ยกว่าจะได้มานี่หลายคนไปเจอผมที่ชั้นเก้าที่ที่พักใช่ไหมอ่าเลือกสุรสารเป็นคนดีเป็นเพราะว่าต้องมาดูพี่น้องคนยากคนจนต่อไปเราต้องการคนที่มีอุดมการณ์ มาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ อ่าทางนี้มองเห็นไหมทางนี้มองเห็นไหม อ่าบัตรเครดิตเกษตรกร ผมทำไว้อย่างนี้นะครับ รายได้หนึ่งงวดเนี่ย หนึ่งงวดสมมติสี่เดือนเราปลูกข้าวปีละสองหนใช่ไหมครับ หรือใครปลูกสามหนก็ งวดละสามเดือน สมมติว่างวดหนึ่งได้แสนบาท จะเอาเงินใส่ในนี้เนี่ยเจ็ดหมื่นบาทครับ เอาเงินใส่ไว้ให้เลยเจ็ดหมื่นบาท ให้ไปซื้อปุ๋ยซื้อยา ซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ทำไมเราถึงทำไอ้นี่นะครับ ก็เป็นเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าไม่มีบัตรอันนี้เนี่ยก็ต้องไปตกเขียว ต้องไปกู้ดอกเบี้ยแพงๆบัตรอันนี้ไม่มีดอกเบี้ยนะฮะ ไม่มีดอกเบี้ย เมื่อกี้พักไปห้าแสนแล้วใช่ไหมอันนี้ใส่ไปเจ็ดหมื่น อ่าพอขายข้าวเสร็จเรียบร้อยเกวียนละเท่าไหร่ครับ หมื่นห้าตอนนี้ขายได้เท่าไหร่ เห็นไหมราคาข้าวเป็นสองเท่าเลย เราเข้าไปเนี่ยพี่น้องเกษตรกรจะร่ำรวยขึ้นทันทีสองเท่า นี่แค่ทำท่าว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะได้เป็นรัฐบาลเนี่ยนะฮะ ข้าวก็ขึ้นราคาแล้ววันนี้นะพอมาพูดข้าวขึ้นราคาไปห้าร้อยแล้ว ถ้าเลือกพรรคขุนนางข้าวมีแต่จะลงราคาเลือกพรรคประชาชน เลือกอนาคตของประชาชนข้าวจะขึ้นราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเกวียน แล้วรัฐบาลจะซื้อข้าวเปลือกทุกเม็ด อ่าเมื่อกี้ผมถามใช่ไหมวันนี้มีรายได้แสนหนึ่ง อ่าสุชาติลายน้ำเงินครับ เมื่อกี้มีรายได้แสนหนึ่งผมใส่เจ็ดหมื่นแต่ว่าข้าวขายได้เกวียนละหกพันถูกไหมฮะ แต่นี้ข้าวขายได้เกวียนละหมื่นห้ารายได้งวดหนึ่งต้องสองแสน สองแสนเนี่ยในบัตรนี้จะมีแสนสี่หมื่นบาทครับ อย่างนี้เกษตรกรจะมีฐานะร่ำรวยขึ้นไหมครับ เอาแล้วนี่เราจะเลือกพรรคอะไรกันนะฮะ เอาดังๆพรรคอะไร เบอร์อะไร เบอร์อะไร ข้างหลังไม่ได้ยืนเบอร์อะไร อ่า นอกจากขึ้นราคาสินค้าเกษตรแล้วเนี่ย พี่น้องที่เป็นกรรมกร อันนี้พี่ชัยอยู่จังหวัดอะไรเนี่ยพี่ชัย อ่าลพบุรีลพบุรี อ่า อ้าวเดี๋ยวพูดต่อ พี่น้องพี่น้องกรรมกรที่มีรายได้ต่อวันตอนนี้สองร้อยสิบบาท พวกผมเข้าไปเป็นรัฐบาลขึ้นให้สามร้อยบาททันที ลูกหลานที่จบปริญญาตรีวันนี้เนี่ยได้เงินเดือนแปดหรือเก้าพันบาทขึ้นเป็นหมื่นห้าพันบาท ถามว่าเอาเงินมาจากไหนความจริงไม่ต้องอธิบายก็เชื่อมั่นกันอยู่แล้ว เอาแต่บอกให้หน่อย ว่าจะลดภาษีบริษัทห้างร้านต่างๆให้ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์ สมมติว่ากำไรร้อยล้านบาท เคยเสียภาษีสามสิบล้าน ก็มาเสียแค่ยี่สิบสามล้าน อีกเจ็ดล้านมาขึ้นเงินเดือนให้ลูกหลานเรา อีกเจ็ดล้านมาขึ้นเงินเดือนให้กรรมกรพี่น้องพวกเราครับ อันนี้ไปถามในทุนมาแล้วในทุนเอา นี่ อีกพักหนึ่งเขาบอกว่าจะขึ้น ค่าแรงให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสองปีนับจากสองร้อยสิบบาทอีกสองปีขึ้นได้สองร้อยเจ็ดสิบบาทไอ้ของเราได้ขึ้นทีเดียวสามร้อยบาททันทีนะ เวลาเหลือน้อยเดี๋ยวต้องพูดให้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 สรุปให้จบนิดหนึ่งก็คือว่าค่าแรงสามร้อยบาท ทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยเราต้องการยกฐานะพี่น้องประชาชน ให้ร่ำรวยขึ้นครับ ประเทศก็จะได้เจริญทุกคนมีสตางค์เงินหมุนเวียนทำอะไรค้าขายก็ขายได้เพราะเดี๋ยวนี้ของมันแพงขึ้นมาเราต้องยกระดับรายได้ของพี่น้องเราทุกคน ให้สูงขึ้นมาครับ อ้าวต่อไปนี่ต้องพูดให้ชัดเจนก็คือเรื่องของขยายโอกาส เข้าไปเป็นรัฐบาลเนี่ยนะจะแจกคอมพิวเตอร์แท็บเล็ต แปดแสนเครื่อง ให้นักเรียนทั่วประเทศ เอาไหมเนี่ย นี่แล้วพ่อแม่เนี่ยไปเรียนกับลูกๆไอ้คอมพิวเตอร์ตัวนี้เนี่ยนะ เรียนได้หกปีเลยไม่ต้องเอาหนังสือไปโรงเรียน <laughs> เดี๋ยวตอบอันต่อมาคือพี่น้องที่ อ๋อเจ้านาถามมาอย่างนี้ผมเนี่ย กำลังใช้ภาพถ่ายดาวเทียม สร้างแผนที่ หนึ่งต่อสี่พันเดี๋ยวตอบให้นะฮะหนึ่งต่อสี่พันแล้วจัดสรรที่ดิน ให้พี่น้องให้โฉนดโดยตรงนะโฉนดชุมชนเนี่ยมันยากเอาโฉนดโดยตรงไปดีกว่า ที่เขาถามว่าคนค้าขายจะมีบัตรไหม เรียนอย่างนี้ พี่น้องคนยากคนจนในอนาคตจะมีบัตรเครดิตทุกคน ขับมอเตอร์ไซค์มีบัตรเครดิตพนักงานใส่เงินไว้ สี่พัน บาทไว้เติมน้ำมันเป็นเงินทุนหมุนเวียน ขับแท็กซี่อยากซื้อแท็กซี่วันนี้ แปดแสน บาท ใช้นโยบาย รถคันแรก ที่ประกาศไปใครอยากซื้อใครมีสตางค์ซื้อรถคันแรกเนี่ยลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดภาษีสรรพสามิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด แปดแสน บาทเนี่ยนะ ซื้อแท็กซี่ได้ในราคา หกแสน บาท นี่ คนที่ยังไม่จบม หก เนี่ย พวกผมเข้าไปเนี่ย ผมจะเทียบโอนความรู้ของพี่น้องทั้งหลายเนี่ย แล้วไปเรียนที่โรงเรียนทั่วประเทศอีกแปดเดือน แล้วทุกคนจะจบม หก หมดเลยเอาไหมเนี่ย แล้วแล้วตอนสอนเนี่ยสอนไอ้คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตด้วยนะ ที่ลูกป หนึ่งที่ถือไปเรียนเนี่ยแม่ก็เรียนเหมือนกันเรียนรู้เท่าทันกันเอาไหม นี่หลังจากจบม หก แล้วเนี่ยใครอยากจะไปเรียนนิติศาสตร์รามคำแหงนี่ สามปีจบเป็นศาลได้เลยเอาไหมเป็นศาล เป็นศาลเสร็จแล้วนะไปตัดสินคดีจตุครได้ด้วยนะ <laughs> อ่าเอาไหมเอาไหมศาลจะได้มีมาตรฐานเดียวกันไง อ่า อ้าวพูดเรื่องโครงการพัฒนาซะหน่อยเดี๋ยวเวลาจะหมดไป เมืองใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ผมจะสร้างถนนวงวงแหวน เวลาเราเดินทางจะได้ไปรวดเร็ว และในตัวเมืองเนี่ยจะสร้างตึกสูง ยี่สิบถึงสามสิบ ชั้น รวมศูนย์ราชการมาอยู่ที่เดียวกัน เวลาเปิดประตูเข้าไปเนี่ยข้าราชการก็จะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนสมัยก่อนๆครับเอาไหมฮะ แล้วบัตรประชาชนนี่นะทำทีเดียวเป็นบัตรพลาสติกเลยไม่ต้องใช้บัตรเหลือง อันต่อไปครับเราจะสร้างรถไฟฟ้า ความเร็วสูง เร็วนะสองร้อยห้าสิบกิโลต่อชั่วโมงวิ่งจากกรุงเทพนี่ผ่านสิงห์บุรีนี่ไปเชียงใหม่เอาไหม อ่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันจะวิ่งบนรางเดิมอ่ะไอ้รางเดิมเนี่ยแต่ว่าจะเปลี่ยนรางใหม่แล้วจะมีรถไฟรางคู่คู่ขนานไม่สองราง รางใหญ่กว่ารางแบบเก่าไว้ขนข้าวขนสินค้าครับ พี่น้องครับ มีเรื่องใหญ่ ที่พวกเราคิดกันไว้ ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยน้ำแข็งของโลกมันกำลังละลายลง แล้วเขาไปวาดแผนที่แล้ว ปรากฏว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยน้ำจะท่วมถึงสิงห์บุรีคือสิงห์บุรีจะอยู่ใต้น้ำทะเล คือน้ำน้ำทะเลจะสูงกว่าพื้นแผ่นดินกรุงเทพเจ็ดเมตร นี่คือเหตุที่เราไปนั่งคิดว่า มีความจำเป็นแล้ว ที่จะต้องสร้างเขื่อน เพื่อป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ภาคกลางเอาไหม แล้วสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ภาคกลางเนี่ยไม่ใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะฮะ เราจะเราจะสร้างเขื่อนโดยวัดจากปากอ่าวเนี่ย ปากอ่าวไทยเนี่ยออกไปสิบกิโล ออกไปสิบกิโลเมตร แล้วก็สร้างเขื่อนเป็นระยะจากปากน้ำด้านหนึ่งมาอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะว่าจากแม่กลองมาท่าจีน แล้วบนสันเขื่อนเนี่ยเดินทางได้ แล้วก็ขุดทรายข้างหน้าพื้นที่ห้ากิโลเมตรเนี่ยมาใส่ข้างหลังพื้นที่สิบกิโลเมตร นะพื้นที่ใหม่ที่อยู่ด้านหลังเขื่อนเนี่ยจะมีขนาด สามแสน ตารางกิโลเมตร ทีนี้พี่น้อง นึกไม่ออกว่า สามแสน ตารางกิโลเมตรเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่ สามแสน ตารางกิโลเมตรเนี่ยนะครับ โทษสามร้อย สามร้อยตารางกิโลเมตรมันมากไปเติมศูนย์มากไป มีขนาดเท่ากับครึ่งหนึ่งของเกาะภูเก็ต แต่นี้พื้นที่หลังเนี่ยเราก็จะขายไปจะพัฒนาไป กลายเป็นเมืองทันสมัยครับจะมีตึกสูงสูงกว่าตึกที่ดูไบ พี่น้องครับ เรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยจะขจัด ให้เกือบหมดไปด้วยเรื่องนี้ครับ เราสร้างเจ้าพระยาอีกกี่สายก็ป้องกันน้ำท่วมไม่ได้ ป้องกันน้ำท่วมไม่ได้เป็นเพราะว่า เป็นเพราะว่า พื้นแผ่นดินในลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยมันต่ำกว่าน้ำทะเล นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรา วาดความฝันไว้ให้พี่น้อง ผมก็กราบเรียนพี่น้องอย่างนี้ครับขณะนี้เนี่ยมีพรรคการเมืองของประชาชนเป็นพรรคเดียว ที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยให้มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกับคนอื่นๆพี่น้องประชาชน สามารถเลือกอนาคตของตัวเองได้พี่น้องประชาชนสามารถมีฐานะ ร่ำรวยขึ้นเร็วกว่านี้ได้ ลูกหลานของเราจะฉลาดเท่าเทียมกับลูกหลานของคนอื่นๆในกรุงเทพทั้งหมด สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ผมมีความใฝ่ฝันไว้จึงเข้าการเมืองแล้วก็หวังว่าคนอย่างพยัพปั้นเกตคนอย่างดร.สุรสารและหลายคนที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยจะได้ช่วยกันสานฝันต่อไปนะครับวันนี้ เราเรียกพรรคอะไรครับ เอาดังๆเบอร์อะไร ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
พี่น้องขอเสียงตบมือดังๆให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับพี่น้องครับ ตอนนี้เป็น